ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับติดตามผลการปฏิบัติงานและสถิติสถิตินะครับการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ นางสรัญพัฒน์ประโมทกะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับ คณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมติดตามผลการปฏิบัติงานและสถิติการเกิดอุบัติเหตุของจังหวัด ที่ห้องกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมียอดสะสมของการเกิดอุบัติเหตุครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก เมษายนที่ผ่านมาจำนวน สามสิบเอ็ด ครั้ง บาดเจ็บ สามสิบ ราย และเสียชีวิตจำนวน เจ็ด รายครับ ซึ่งทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นได้เน้นย้ำรณรงค์เมาไม่ขับ และเรียกตรวจยานพาหนะตามมาตรการ สิบ รถขมกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครั้ง และส่งดำเนินคดีไปกว่า สองพัน ราย พบว่าส่วนใหญ่ครับเป็นการดำเนินคดีในข้อหาขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกนิรภัย ไม่พกใบขับขี่ และเมาสุราขณะขับรถ สำหรับข้อหาเมาแล้วขับนั้น หากตรวจพบเป็นรถยนต์สาธารณะก็จะถูกสั่งควบคุมตัวทันทีก่อนส่งฟ้องศาลอีกด้วยครับ